Mazda CX-5 ดีเซลตัวปัจจุบันยังมีปัญหาเรื่องน้ำดันไหมครับ พอดีไปอ่านโพสต์ของคุณโจพงพรมเนี่ย บรรยายซะผมต้องไปดูรถแล้วก็ทดลองขับที่โชว์รูมนะครับ ซึ่งมันขับดีมากหลายอย่างเป็นไปตามที่คุณโจอธิบาย แต่ที่ผมยังสงสัยสิ่งที่คุณโจไม่ได้กล่าวถึงคือ 1. น้ำยังดันอยู่ทุกแสนโลหรือเปล่า การที่ดันเนี่ยเกิดจากการออกแบบเครื่องยนต์หรือเป็นเหตุที่น้ำมันยูโร 4 เป็นสาเหตุนะครับพอดีผมเห็นช่องหนึ่งบอกในคลิป ยกรถสแกนช่วงล่างนะฮะ 2. หากใช้รถ 10 ปี ค่าซ่อมอะไหล่ค่าอะไหล่แท้ยังแพงเหมือนเดิมไหมครับอะไหล่เทียบมีให้เลือกเยอะเหมือนโตโยต้าไหมครับ แล้วก็หลัง 5 ปีนะถ้าไม่เข้าศูนย์พอจะแนะนำอู่ซ่อมที่จบแถวบางนาศรีนครินทร์ได้ไหมครับ อัตรากินน้ำมันในเมืองได้ถึง 15 โลลิตรไหมครับ
ข้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่าน้ำยังดันทุกแสนโลนะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานคือมันเป็นเรื่องของการดีไซน์
เออ
มันขึ้นอยู่กับความร้อนสะสมขึ้นอยู่กับประเก็นของเครื่อง
ฮะ
อืม
ว่ามันจะขาดมันจะนี่เมื่อไหร่มันเกิดจากการออกแบบต้นเหตุอ่ะมันไม่ได้เป็นที่ยูโร4ยูโร5
อืม
อ๋อ
คือการเติมอะไรที่มันเป็นน้ำมันที่ไม่สะอาดลงไปอันนั้นจะไปมีผลกับเรื่องของการเผาเขม่าในเรื่องของการตันที่ตัว DPF แต่เรื่องของน้ำดันเนี่ยมันเกิดจากการดีไซน์
อ่า นะครับ
ข้อ 2 ถ้าใช้รถ10 ปีค่าซ่อมค่าอะไรแท้บางชิ้นแพงแบบจนผมเอ๊ะทำไมอันนี้แพง
อ่า เออ
บางชิ้นก็ไม่แพงจนผมก็เอ๊ะ มันก็ไม่ได้แพงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
ของจริงไหม อ่า ครับ
นะครับอะไรเทียบมีให้เลือกเยอะเหมือนโตโยต้าไหมแล้วแต่ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนมีแท้อย่างเดียวบางชิ้นส่วนมีของเทียบ
เออ อ่า
นะครับหลัง5ปีถ้าไม่เข้าศูนย์พอจากนั้นอู่ซ่อมที่จบอู่ซ่อมที่จบไม่รู้อะผมยังไปออโต้ฟิกซ์ที่ลำลูกกาเลยอันนี้คือมันไม่ได้ใกล้บ้านผมเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าเข้าไปแล้วเขาดูแลให้ได้ทุกเรื่องเอางี้ดีกว่า
อ่า ครับ นะอ่ะ
อัตรากินน้ำมันในเมืองได้ถึง15โลลิตรไหมถ้าเป็นดีเซล
อืม
ประมาณนั้น15บวกลบนะครับได้อยู่
ประมาณนั้นนะครับ
อืม